เทศบาลเมืองมหาสารคาม ต้อนรับและแสดงความยินดีกับผู้โอนย้ายมารับตำแหน่งใหม่ สังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ สี่ เมษายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้นสอง นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และพนักงานเทศบาล ร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีกับผู้ที่โอนย้ายมารับตำแหน่งใหม่สังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้กำหนดพิธีต้อนรับและแสดงความยินดีกับข้าราชการโอนย้าย มาปฏิบัติราชการในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้แก่ หนึ่ง นางสาวสิริพร นาทันริ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ งานส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร กองการเจ้าหน้าที่ สังกัดเดิม ฝ่ายปกครอง สำนักงานเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร สอง นางสาววิภารัตน์ นามวงศ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน งานธุรการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป สำนักช่าง สังกัดเดิม สำนักปลัดเทศบาลตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สาม นางสาววรรณา สมอคำ ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน งานทะเบียนและควบคุมทรัพย์สิน ฝ่ายพัสดุกองคลัง สังกัดเดิม กองคลัง องค์การบริหารส่วนตำบลดงดวน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม สี่ นายสุทธิรักษ์ บุรพุทธ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน งานกิจการสภา ฝ่ายประสานงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักปลัด สังกัดเดิม กองส่งเสริมการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคู อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับผู้ที่โอนย้าย คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยนายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ได้กล่าวต้อนรับ ให้โอวาท และมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับพนักงานเทศบาลที่โอนย้ายมารับตำแหน่งใหม่ พร้อมรับมอบของที่ระลึกจากเทศบาลตำบลบ้านแก้ง องค์การบริหารส่วนตำบลดงดวน และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคูตามลำดับเป็นอันเสร็จพิธี